นี่แกรู้ไหม ว่ารถมอไซค์คันนี้ยี่ห้ออะไร
ไม่ทราบครับ
นี่เงินเดือนของนาย
ขอบคุณครับ ลง
แกจะทำไมฮะไอ้รปภบ้านนอก
ใช่ ไอ้รปภกระจอก แกจะทำอะไรฉัน
ถ้าอยากให้ฉันขยับรถอ่ะก็ขอร้องอ้อนวอนฉันสิ <laughs> ต้องยกมือไหว้ด้วยนะ
ใช่ ยกมือไหว้เราสองคนด้วย
แม่ครับ ผมเรียนจบม.6 แล้วนะ ผมสอบได้ที่หนึ่งของห้องด้วย
เก่งจังเลยลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกมากที่สุดเลย
แม่ ผมอยากไปเรียนต่อในกรุงเทพ
แต่แม่ไม่มีเงินส่งลูกเรียนต่อมหาลัยแล้วนะ แม่ขอโทษจริงๆ
แม่ไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ แม่ไม่ต้องโทษตัวเองด้วย ผมรู้ว่าฐานะบ้านเราอ่ะมันไม่ดี
กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งกิ้ง
หลังจากที่พ่อจากไป น้องอันก็เสียใจมาก จนได้รับผลกระทบต่อจิตใจกลายเป็นแบบนี้อีก สุขภาพแม่ก็ไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมจะทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยครับ
ขอบใจนะลูกที่เข้าใจแม่
แม่ครับ ผมสัญญาว่าผมต้องเรียนจบมหาลัยให้ได้ จะหาเงินให้แม่ใช้เยอะๆ แล้วก็เอาเงินมารักษาน้องอันให้หายครับ
จ้าลูก แล้วลูกจะไปทำงานอะไรล่ะ
ผมจะไปทำงานเป็นรปภ.ครับ ผมติดต่อกับพี่เคข้างบ้านเราไว้แล้วครับ ที่ทำงานของพี่เคเขารับพนักงานอยู่พอดี
จ้ะ
ผัก ผัก ผักผัก
เอาอาหารแห้งพวกนี้เก็บไว้กินนะลูก
แม่เก็บไว้กินเถอะครับ ของพวกเนี้ยในเมืองมีขายเยอะแยะ เดี๋ยวผมไปหาซื้อกินเองก็ได้ครับ
มันไม่เหมือนกันนะลูก ของพวกนี้ลูกไม่ต้องเสียสตางค์ซื้อ แล้วเก็บไว้กินได้นานด้วย
แม่เอาให้ผมเยอะขนาดเนี้ย แม่ไม่เก็บไว้กินเองบ้างเหรอครับ
ปลาแห้งพวกนี้เดี๋ยวแม่จับมาทำใหม่ก็ได้ ในนาเรามีเยอะแยะ
ครับแม่
อยู่ในเมืองดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะลูกแม่เป็นห่วง
ครับแม่ แม่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ พักผ่อนเยอะๆ อีกอย่างแม่ไม่ต้องออกไปรับจ้างทำงานอีกแล้วนะ ผมหาเงินได้เดี๋ยวผมจะส่งให้แม่ใช้เอง
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับแม่ งั้นผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันรถโดยสารเอา
เออหลง ทำงานวันแรกตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับพี่
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่พาไปสอนงานเอง
ครับ
ไป เออหลง ช่องตรงกลางเนี่ย เป็นช่องจอดมอเตอร์ไซค์นะ ถ้าคันไหนจอดไม่เรียบร้อยอ่ะก็จัดให้มันเรียบร้อยด้วยนะ
ครับ
ส่วนช่องข้างนอกเนี่ยเป็นที่จอดรถยนต์ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์มาจอดห้ามให้เขาจอดเด็ดขาดนะ
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่เค แบบนี้ได้ไหมครับ
เยี่ยมเลย ไปกินข้าวกัน
ครับ
เออหลง ได้เวลาเลิกงานแล้ว
ครับพี่เค
เออหลง เดี๋ยวเราต้องไปออฟฟิศไปตอกบัตรออกงานก่อนนะ ถ้าไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวเราโดนหักเงินแน่
ครับ คุณครับ ตรงเนี้ยมันที่ห้ามจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คุณช่วยขับรถมอเตอร์ไซค์ของคุณไปจอดในเขตที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
นี่แกรู้ไหมว่ารถมอไซค์คันนี้ยี่ห้ออะไร
ไม่ทราบครับ
ไอ้บ้านนอก CPX อะไม่รู้จักเหรอ
PCX ไม่ใช่เหรอวะ
เป็นแค่รปภ.อะรู้ปะว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่ทราบครับ
รถมอไซค์คันนี้ราคาเป็นแสนเลยนะ แล้วแกจะให้ฉันเอารถราคาเป็นแสนเนี่ยไปจอดกับรถถูกๆพวกนั้นเหรอ
แต่เนี่ยมันเป็นกฎของบริษัท ผมเองก็ต้องทำตามหน้าที่ รบกวนคุณช่วยขับมอเตอร์ไซค์ของคุณไปจอดในเขตที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
นี่แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหม แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะ แกรีบใส่หัวไปเลยนะถ้าไม่อยากมีเรื่องกับฉันอะไป
พลอยเข้างานเถอะ เดี๋ยวมันจะสายแล้วนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการกับแกแน่
คุณครับ เดี๋ยวก่อนครับ กูจะทำยังไงดีวะ เดี๋ยวถ้าหัวหน้ามาเห็น ต้องโดนด่าแน่ๆเลยเรา
มีอะไรหรือเปล่าหลง
อ๋อ คือเจ้าของมอเตอร์ไซคันนี้ มาเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดในที่ห้ามจอด บอกให้เอาไปจอดในที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ฟังครับ แถมยังมาดูถูกผมอีกด้วย สวยซะเปล่า มารยาทไม่ดีเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง
แล้วพี่เคจะจัดการยังไงล่ะครับ
ก็เอารถมาลากไปจอดในที่ควรจอดไง
แล้วพี่เคไม่กลัวพวกเขามาเอาเรื่องพี่เคเหรอครับ
เราทำตามกฎบริษัทจะไปกลัวทำไม
พี่เคนี่สุดยอดจริงๆเลยครับ
เออหลงอีกอย่างเราทำอาชีพรปภ.เราไม่ต้องไปสนใจคำดูถูกพวกนั้นหรอก เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ครับพี่เค
ไปทำงานต่อ
ครับ
หลง เดี๋ยวตามฉันไปที่ออฟฟิศด้วยนะ
ครับเจ้านาย เจ้านายเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่เงินเดือนของนาย
ขอบคุณครับ
เดือนนี้ลูกค้าเยอะขึ้นมาก วันหยุดนายก็ไม่ได้หยุด แถมยังมาทำโอทีทุกวันอีก ฉันก็เลยเพิ่มโบนัสให้นาย3,000
ขอบคุณมากๆนะครับ
แล้วเรื่องนี้เก็บไว้เป็นความลับด้วยนะ เพราะฉันไม่ได้ให้โบนัสแบบนี้กับใคร ฉันให้นายแค่คนเดียว
ครับ
ไปทำงานต่อได้ละ แล้วก็คุณช่วยไปตามคุณเคมาพบฉันด้วยนะ
ได้ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พี่เคครับ เจ้านายเรียกพี่เข้าไปพบที่ออฟฟิศหน่อยครับ
นายรู้ไหมเจ้านายเรียกเข้าไปคุยเรื่องอะไรเหรอ
คงแจกเงินเดือนมั้งครับ เพราะเจ้านายเพิ่งแจกเงินเดือนให้ผม พี่รีบไปเถอะ เจ้านายรออยู่
โอเคโอเค เจ้านายตามผมมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะ นี่เงินเดือนเดือนนี้ของนายนะ
ขอบคุณครับ
เดือนนี้ลูกค้าเยอะขึ้นมาก และนายก็ทำงานได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นฉันเลยให้โบนัสนายเพิ่ม4,000
ขอบคุณครับ
แต่เรื่องเนี้ยอย่าไปบอกใครเชียวนะ เพราะฉันให้โบนัสแค่นายคนเดียวไม่ได้ให้ทุกคน
ได้ครับเจ้านาย
ไปทำงานต่อได้ละ
ครับ
เออ เดี๋ยวก่อน เด็กใหม่ที่ชื่อหลงฝากนายดูแลด้วยนะ เพิ่งมาใหม่คงยังทำงานไม่ค่อยเป็น ฝากนายสอนงานด้วยล่ะ
ได้ครับเจ้านาย
ไปทำงานต่อเถอะ
ครับ สวัสดีครับ ลง
พี่เคมีอะไรเหรอครับ
เมื่อกี้เจ้านายเรียกนายเข้าไปคุยเรื่องอะไรเหรอ
อ๋อ เจ้านายบอกว่าให้ตั้งใจทำงานแค่นี้เองครับ
จริงเหรอหลง เดี๋ยวนี้นายกล้าโกหกพี่แล้วเหรอ
คือ เจ้านายให้โบนัสผม3,000 เจ้านายบอกว่าห้ามผมเอาเรื่องนี้ไปบอกใครครับ
ก็แค่เนี้ย นี่ เจ้านายเพิ่มโบนัสให้นายอีก 4,000
จริงเหรอครับ
รับไปสิ อ๋อส่วนนี้เป็นเงินเดือนของพี่หลงเก็บไว้ใช้ก่อนนะเอาไปรักษาแม่ของหลง
นี่มันเรื่องอะไรเหรอครับ
พี่รู้เรื่องหมดแล้ว หลง เราสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน น้องอันก็มาป่วยเป็นแบบนี้อีก ถ้าแม่หลงเป็นอะไรขึ้นมาอีกคนแล้วใครจะดูแลน้องอันล่ะ นายเอาเงินเนี่ยไปรักษาแม่นายดีๆนะ
พี่เครู้เรื่องแม่ผมไม่ค่อยสบายได้ไงครับ ฮัลโหลครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะผมอยู่ทางเนี้ยสบายดี พี่เคดูแลแล้วก็ช่วยเหลือผมทุกอย่างเลยครับ อีกอย่างเงินเดือนของผมก็ใกล้ออกแล้วนะครับ ถ้าเงินเดือนผมออกเมื่อไหร่ผมจะรีบโอนไปให้แม่เลยนะครับ แม่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อย่าลืมกินยาตามที่หมอสั่งด้วยล่ะ อ๋ออีกอย่างแม่ไม่ต้องออกไปรับจ้างทำงานแล้วนะ อยู่บ้านพักผ่อนเยอะๆร่างกายจะได้หายเร็วๆไง ครับ สวัสดีครับแม่
จริงๆพี่ก็รู้สักพักแล้วแล้วพี่ก็คุยกับภรรยาพี่แล้วด้วย ว่าจะเอาเงินเดือนของพี่เนี่ยมาช่วยเหลือหลง เออโม พอดีว่าตอนนี้แม่ของหลงกำลังป่วย หลงก็เพิ่งเข้ามาทำงานเงินเก็บก็ยังไม่มี พี่เห็นว่าหลงเขาอ่ะเป็นคนกตัญญู พี่เลยอยากเอาเงินเดือนของพี่ไปช่วยหลง โมคิดว่าไงเหรอ
ได้สิพี่จริงๆอ่ะพี่ไม่ต้องถามหนูก็ได้นะพี่ตัดสินใจได้เลย
ขอบคุณโมมากนะที่เข้าใจพี่
เออบอกหลงด้วยนะถ้าเงินไม่พออ่ะเดี๋ยวหนูจะช่วยอีกแรง
จ้า ไป
พี่เค
รับไว้เถอะ หลงไม่ต้องคิดมากเอาเงินเนี่ยไปรักษาแม่นะไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเยี่ยมแม่หลงกันโอเคไหม
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกเพราะเราคือเพื่อนกัน
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายอ้อน
สวัสดีจ้า เคก็มาด้วยเหรอ ทำไมอยู่ๆถึงกลับมาได้ล่ะ
ก็กลับมาเยี่ยมแม่ไงครับ
แม่บอกแล้วไง แม่ไม่เป็นไรมาก ไม่ต้องเป็นห่วง เสียเวลาทำการทำงานหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ชีวิตของผมแม่สำคัญที่สุดแล้วครับ น้องอันเป็นไงบ้าง
น้าอ้อนดีขึ้นหรือยังครับ
ดีขึ้นมากเลยจ้า ขอบใจนะที่เป็นห่วง
ครับ นี่ครับ ผมเอาของมาฝากครับ
ขอบใจจ้า ขอบใจเคมากนะ ที่ช่วยดูแลเรื่องการเรื่องงานหลงทุกอย่างเลย
ครับน้าอ้อน ผมกับหลงก็เหมือนพี่น้องกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับ
แล้วมาคราวนี้จะอยู่กี่วันล่ะ
อ๋อ พรุ่งนี้ก็ต้องกลับแล้วครับ ช่วงนี้งานเยอะ อยู่ได้แค่2 วันเองครับ
มีการมีงานทำก็ยังดีกว่าว่างการว่างงานเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะแม่ ไว้ครั้งหน้าถ้าผมกลับมา ผมจะอยู่กับแม่เป็นอาทิตย์เลยนะ
ไปกินข้าวกินปลากันเถอะลูก
ครับ
ครับ ไปน้องอันไปกินปลา
ไป หลง รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวไม่ทันรถนะ
ครับพี่ แม่ครับ ผมไปก่อนนะครับ แม่อยู่บ้านก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ มีอะไรขาดเหลือหรืออยากได้อะไรก็บอกผมได้นะ
จ้าลูก ตั้งใจทำงานนะ
ครับ
สวัสดีครับนายอ้อน
สวัสดีครับแม่
จ้า เดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ครับ
บ๊ายบายนะน้องอัน
บ๊ายบาย
รอ รอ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  รอ รอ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 
กลับบ้านกันเถอะลูก
เดี๋ยวก่อนครับ นี่คุณสองคนอีกแล้วเหรอ
และนี่แกอีกแล้วเหรอไอ้รปภ คราวที่แล้วที่แกเอารถฉันไปตากแดดอะฉันยังไม่ได้คิดบัญชีแกเลยนะ
ก็คุณทำผิดกฎเองนี่ครับ ผมก็เตือนคุณแล้ว คุณไม่ฟังเองนี่
แล้วคราวเนี้ย จะมาว่าอะไรผู้ฉันอีกล่ะ
ใช่ คราวนี้จะมาหาเรื่องอะไรพวกเราสองคนอีก
ก็คุณจอดรถคร่อมเลนไงครับ
ฉันจะจอดรถคล่อมเลนแล้วมันทำไม ฉันจะจอดแบบนี้ฉันสะดวกแบบเนี้ยแกจะทำไมฮะไอ้รปภบ้านนอก
ใช่ ไอ้รปภกระจอก แกจะทำอะไรฉัน
ผมไม่กล้าทำอะไรพวกคุณหรอกครับ ขอร้องนะครับ คุณช่วยขยับรถให้ตรงเลนหน่อยนะครับ ไม่งั้นเจ้านายผมเอาเรื่องผมแน่
ถ้าอยากให้ฉันขยับรถอ่ะก็ขอร้องอ้อนวอนฉันสิ <laughs> อ๋อแต่ว่าถ้าขอร้องอ้อนวอนฉันอะต้องยกมือไหว้ด้วยนะ
ใช่ ยกมือไหว้เราสองคนด้วย
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีค่ะบอส
ดีครับบอส
เดี๋ยวพวกคุณสองคนไปเขียนใบลาออกที่ฝ่ายบุคคลได้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันไล่พวกคุณออก
ทำไมต้องไล่พวกเราสองคนออกด้วยล่ะคะบอส
ใช่ บอส เราทำอะไรผิดเหรอคะ
ทำอะไรผิดงั้นเหรอ นี่พวกคุณสองคนยังไม่สำนึกผิดกันอีกใช่ไหม ฉันเห็นเหตุการณ์หมดแล้ว ฉันไม่เก็บพนักงานที่มีพฤติกรรมชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่นไว้หรอกนะ อ๋อ แล้วก็อย่าเที่ยวไปดูถูกคนอื่นเขาอีกล่ะ เพราะพวกคุณสองคนก็ไม่ได้สูงส่งไปกว่าคนอื่นเขาหรอก ทำตัวแบบเนี้ยดูต่ำตมกว่าอีก ไปเขียนใบลาออกได้ละ
ขอบคุณเจ้านายมากๆเลยนะครับที่มาช่วยเคลียร์ปัญหา
ไม่เป็นไรหรอก
ปัญหาแค่นี้ไล่ออกมันแรงเกินไปหรือเปล่าครับ
ไล่ออกอะถูกแล้ว คนแบบเนี้ยเก็บไว้ก็มีแต่จะทำให้องค์กรเสื่อมเสียเปล่าๆ
ครับ
และฉันก็ไม่ชอบคนที่ดูถูกคนอื่นด้วย
ครับ
เออ หลง เดี๋ยวหลงไปตามเคมาพบฉันที่ออฟฟิศด้วยนะ
ได้ครับ
เออ เจ้านายเรียกพวกผมสองคนมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
คือฉันอยากเปลี่ยนตำแหน่งงานพวกนายสองคน สนใจกันไหม
เปลี่ยนตำแหน่งงานอะไรเหรอครับ พวกผมสองคนเรียนมาน้อยทำอะไรไม่เป็นหรอกครับ
เมื่อเช้าฉันเพิ่งไล่พนักงานฝ่ายขายออกไปสองคน พวกนายสนใจมาทำแทนกันไหม เรื่องงานไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวฉันสอนให้
จริงเหรอครับเจ้านาย
จริงสิ ฉันจะมาล้อนายเล่นทำไมล่ะ
ขอบคุณเจ้านายมากนะครับที่ให้โอกาสพวกผมสองคน
ไม่เป็นไรหรอก ที่ฉันให้โอกาสพวกนายสองคน เพราะฉันเห็นว่าพวกนายสองคนขยัน อดทน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน และที่สำคัญเป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ เอาล่ะ พรุ่งนี้พวกนายสองคนมาเริ่มตำแหน่งพนักงานฝ่ายขายได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลูกพาแม่มาที่นี่ทำไมหรอ ไหนบอกว่าจะพาแม่ไปเที่ยวห้างไง
ผมก็พาแม่มาเซอร์ไพรส์ก่อนไงครับ
เซอร์ไพรส์อะไรเหรอลูก
นี่ไง บ้านใหม่ ผมซื้อให้แม่นะ ต่อไปแม่กับน้องอันมาอยู่นี่นะ ผมจะได้ดูแลแม่ใกล้ๆไง น้องอันก็จะได้รักษาอย่างต่อเนื่อง จะได้หายสักที
แม่บ้านบ้านสวยจะอยู่น้องอยู่
ลูกแม่เก่งจังเลย
แม่ครับ ผมกับพี่เคจะเปิดบริษัทเองด้วยนะครับ
จริงเหรอลูก แล้วจะเปิดเมื่อไหร่ล่ะ
เร็วๆนี้แหละครับแม่
ดีดีลูก แม่ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะ
ขอบคุณนะครับแม่ ไปเราเข้าบ้านกันเถอะครับ
พวกนายสองคนมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า
เจ้านายครับ พวกเราสองคนจะลาออกครับ
อ้าวมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมถึงต้องลาออกด้วยล่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ
ไม่มีปัญหาอะไร แล้วทำไมถึงจะลาออกล่ะ
พวกผมสองคนจะไปเปิดบริษัทของตัวเองครับ
ดี ดี ฉันคิดไว้แล้วแหละว่าสักวันพวกนายสองคนต้องทำแบบนี้ เพราะว่าพวกนายสองคนเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสามารถ ฉันขอให้พวกนายสองคนโชคดีนะ มีอะไรฉันช่วยก็บอกไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณมากนะครับเจ้านายที่ให้โอกาสพวกเรา พวกเราถึงได้ดีจนมาถึงทุกวันนี้
ไม่หรอก ที่วันนี้พวกนายมีทุกอย่างได้ มันไม่ใช่เพราะฉันทั้งหมดหรอก มันก็เป็นเพราะพวกนายด้วยที่เป็นคนขยัน อดทน และก็กตัญญู
เจ้านายไม่โกรธพวกเราใช่ไหมครับ ที่พวกเราจะเปิดบริษัทแข่งกับเจ้านาย
ฉันจะโกรธพวกนายทำไมล่ะ วงการเฟอร์นิเจอร์ตั้งใหญ่ ต่อให้พวกนายไม่มาเปิดตลาดแข่งกับฉัน คนอื่นก็มาเปิดตลาดแข่งกับฉันอยู่ดี ฉันดีใจด้วยซ้ำที่พวกนายมีความคิดดีๆแบบนี้ ขอให้พวกนายสองคนประสบความสำเร็จนะ
ขอบคุณครับเจ้านาย